เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมนายตา Watsho กับเกม Genshin Impact แล้วนะครับผม ซึ่งเรายังมาพูดอยู่ในเทศกาล Lantern Rite นั่นเองนะครับผมตอนนี้ผมเคลียร์ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะ ก็จริงๆยังมีเหลือเหลืออีกเก้าวันนี่ผมจะทำมาเผื่อว่าเออใครยังไม่ได้ทำนะครับ ก็คืออีเวนท์ที่สำคัญที่สุดของอันนี้ก็คือจะเป็นเกมหมากรุกนะครับผม เพราะตอนนี้เขาปลดในเรื่องเรียบร้อยแล้วนะครับผม งั้นเรามาดูก่อนนะครับ สิ่งที่ผมจะให้ดูของ quest ของหมากรุกนะครับ ก็จะมี quest ที่สำคัญที่จะมีต้องมีเงื่อนไขสักนิดนึงนะครับ ก็คือ กำจัด monster ทั้งหมดก็คือไม่ให้ monster หนีไปสักตัวนะครับผม แล้วก็จะมี ใช้เครื่องกลในสนามไม่เกิน แปด ชนิด อันนี้ก็ไม่ยากนะ แล้วก็สร้างเครื่องกล ไม่เกิน สิบสอง เครื่องนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นเล่นไปเรื่อยๆ มันก็จะได้นะครับ ไม่น่าจะมีอะไรพิเศษนะ ซึ่งก็จะมีแบบยากง่ายต่างกัน แล้วก็จะมีของสำคัญอย่างเช่นต้องอัพอาวุธเครื่องจักรให้เป็นระดับ สิบ นะครับ หก ชิ้นนั่นเองนะครับผม คือจริงๆเราต้องอัพทุกชิ้นให้เป็น สิบ แต่เราสามารถอัพแค่ หก เครื่องเท่านั้นเราก็จะได้ quest เช่นเดียวกันนะครับผม ก็ที่เหลือก็จะคล้ายๆกันนะ อันนี้จากที่ดูก็ไม่น่าจะมีพิเศษนะ คือคะแนนที่เยอะขึ้น ผ่านโดยไม่มีศัตรูโดนหนีไปได้ เครื่องกล สิบสอง เครื่องอะไรอย่างนี้นะครับผม เห็นไหมไม่เกิน สิบสอง เครื่อง ไม่เกิน สิบสอง เครื่องเช่นเดียวกัน แต่ว่าความยากระดับ ห้า และ หก นะครับผม เพราะฉะนั้นก็จะเป็นแค่ตรงจุดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูที่ เสานะครับผม ในเงื่อนไขของผมนะ ผมว่าวิธีเล่นที่ง่ายที่สุดของผมอะ ผมจะเน้นอัพไปทางก็คือเสาไฟ เสาน้ำแข็ง และสายฟ้านะครับ อันนี้จะเป็น สาม เสาหลักที่สำคัญที่สุดนะครับผม ที่ต้องอัพให้ ระดับสูงๆตั้งแต่ต้นนะครับ ก็ถัดมา Recovery ก็จำเป็นนิดๆนะครับ ก็ไม่ได้ใช้แล้วหลังๆ ก็จะเปลี่ยนมาใช้อันนี้แทนก็คือเพิ่มพลังโจมตีให้กับเครื่องที่เราใช้อยู่นั่นเองนะครับผม ก็สูงสุดอยู่ที่เลเวลสามนะ แล้วก็อีกอันที่สำคัญนะครับก็คือ landmine นะพวกนี้นะครับคือวางกับดักระเบิดนั่นเองนะครับ ส่วนธาตุน้ำโดยส่วนตัวผมรู้สึกว่าไม่ค่อย ไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ก็คือฉีดน้ำใส่ ศัตรูแต่มันมีเอฟเฟกต์ที่เป็นฟอง ซึ่งไอฟองเนี่ยมันใช้ได้กับตัวละครที่ วิ่งตัวเล็กๆ ตัวใหญ่ๆจะเอาไม่อยู่นะครับ ก็เลยรู้สึกว่ามันจะเป็นเสาที่ สำหรับสี่เสาสำคัญ ผมจะรู้สึกว่านี้จะน้อยที่สุดนะครับ ส่วนที่เหลือนี่จะไร้สาระเลยคืออย่างลมดูดได้ก็จริง แต่ก็ดูดได้แค่ศัตรูที่ขนาดเล็ก ไม่ใช่ขนาดใหญ่นะครับ ก็เลยรู้สึกไร้สาระ ธนูก็ยิงเฉพาะกับเมื่อโจมตีใส่ธาตุหิน ซึ่งก็ถ้าเราไม่เจอศัตรูที่เป็นธาตุหินก็รู้สึกน่าจะไม่ค่อยเห็นประโยชน์เท่าไหร่นะครับผม แต่ระยะยิงค่อนข้างไกล แต่ damage ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับผม อย่างน้อยมันยิงแม่นนะ เพราะมีมีผลในการติดตามอยู่ ส่วนอีกอันนึงที่มาใหม่ก็คือจะเป็น Portal ซึ่งผมบอกเลย ไม่มีประโยชน์ไม่ค่อยได้ใช้ด้วยอ่ะ ประโยชน์อาจจะมีก็ได้แต่ผมว่าผมไม่ได้ใช้แน่นอนนะครับผม เอาละครับ แล้วเราคราวนี้ก็จะมาลองเล่นนะครับ ก็คือผมจะเลือกด่านยากที่สุดนะครับ คือเจ็ด ส่วนโหมดพิเศษจะไม่มี quest ไม่มีอะไร เพราะฉะนั้นจริงๆเราไม่ต้องสนใจก็ได้นะครับผม เพราะงั้นเรามาเล่นแค่อันที่เจ็ดอย่างเดียวก็เกินพอแล้วนะสำหรับ quest นี้ แต่อยากท้าทายก็ขึ้นเป็นโหมดพิเศษไปก็ได้นะครับผม แล้วผมก็จะท้าทายด้วยตัวคนเดียวนะ ไม่ต้องใช้คู่ ก็ตัวที่เอาไปผมก็จะมีธาตุอย่าง กันยู แล้วก็ซูโคสบาบาร่า แล้วก็คลีนะ ทุกตัวจะเป็นโจมตีมีสถานะธาตุนั่นเองนะ แต่จะได้ใช้หลักอีกหลักก็คือจะเป็นบาบาร่า ผมว่าใช้แทนเป็นเสาน้ำนั่นเองนะ ผมเลยไม่แน่ ผมเลยไม่แนะนำไงว่าให้อัพเสาน้ำ จริงๆแค่เสาที่ผมบอกมาสามอันนั้นเป็นอย่างแรกนะครับผม โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด่านสุดท้ายที่มันมานะครับ จริงๆมันจะแรนดอมนะ ออก ไม่เหมือนกันนั่นเองนะ เพราะงั้นผมจะวาง เอาเป็น เสา เสาอะไรดี เสาไฟไหม เสาไฟ ส่วนนี้เป็น สายฟ้าแล้วกันนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสายฟ้า เวลาเราเล่นเราเน้น ผมแนะนำว่าเอาสายฟ้าอยู่ไกลที่สุดนะครับ ไอ้อยู่ใกล้ศัตรูที่สุดที่เรายิง แล้วเราก็เอาเสาไฟอยู่ไกลที่สุด เพราะว่าเสาไฟระยะยิง ค่อนข้างไกลที่สุดนั่นเองนะครับผม แล้วคราวนี้คือเราจะไม่มีแต้มไม่พอ เพราะเราผมจะเน้นไปวางกับระเบิดก่อน ดูเส้นที่วิ่งมานะครับ เส้นที่วิ่งจะบอกตำแหน่งที่มันจะวิ่งมา เพราะผมจะวางไว้จุดตรงกลางทุกอันนะ เนี่ย ถ้าเราแล้วอัพกับระเบิดมาดีมันก็โดนทีเดียวตายนะครับผม แต่ผมต้องกลับไปเช็คฝั่งนู้นด้วยนะ
バーバラ、行くよ。
เพราะงั้นอันนี้ผมใส่น้ำแข็งไปด้วยเลย โอเคกับดักนี้จะหายไปแล้ว เราต้องรีบมาวางใหม่นะครับ แล้วก็วิ่งไปขึ้นลงระหว่างตรงนี้ อ่า ระเบิดนั้นใช้ไปแล้วนะ นี่ถ้าเป็นนักวิ่งถือโคมไฟเราสามารถใช้แบบว่าดับไฟได้มันก็จะไม่วิ่งนะครับ คือเล่น tower อันเนี้ยมันจะไม่มีเขาเรียกมันจะไม่มี damage จากตัวเรา แต่เราสามารถใช้ธาตุได้ เพราะฉะนั้นตัวสายเวท มันจะสามารถ stack ใส่ skill ได้นั่นเองนะ ตัวเล็กๆเราก็จะปล่อยไปเรามาเน้นกันตัวใหญ่ไว้ก่อน นี่แล้วก็มาป้ายไว้ ป้ายยาไว้ครับเวลามันติดโดนช็อตสถานะก็จะได้ดีจะได้โดนหนักๆหน่อย แล้วผมจะเก็บแต้มไว้ก่อนนะครับคือรอรอดูว่าเราจะได้ตัวคูอะไรพิเศษหรือเปล่า แต่เนี่ยกับระเบิดใช้แค่สิบเพราะงั้นเราวางไปก่อนได้เลย เหลือสองตัวไม่น่าจะมีปัญหานะสำหรับด่านแรก แล้วก็อันนี้จะเป็น Fearless เนี่ยจริงๆคือมันทำให้เราได้แต้มเยอะขึ้นแต่ถ้าเราจะเอา quest ผ่านผมแนะนำว่าไม่ต้องเลือก Fearless ครับมาเน้น เพิ่มอาวุธ damage ดีกว่าอย่างเช่นลดเอ่อเวลา cooldown function โอเคอันนี้ดีที่สุดก็น่าจะเป็นกับระเบิดนะครับ กับระเบิดจะแรงมากขึ้นนะครับ ที่เหลือความเร็วการโจมตีของธาตุ น้ำแข็งจะเร็วขึ้นเพราะฉะนั้นผมจะไม่เอากดยืนยันนะครับอย่ากดช้ากดช้าเราจะอด เพราะงั้นคราวนี้ระเบิดเราจะแรงมากๆ
バーバラ、行くよ。
แต่ตอนนี้เราน่าจะต้องเสริม skill สักหน่อยเนาะ งั้นผมใส่เป็นน้ำแข็งตรงนี้ไว้สักอันแล้วกัน ใส่น้ำแข็งไว้ตรงนี้หน่อยเพราะน้ำแข็งมีความสามารถในการ slow แต่ผมใส่ไม่ได้นี่แต้มไม่พอ งั้นเราก็ เริ่มเลย เราก็จะเน้นเป็น Bomberman ไปก่อนนะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวเสานี้ ใส่น้ำแข็งที่เสานี้ก่อนแล้วกัน เอาปายา ครับมันจะมี chain combo ของ skill ธาตุยาอยู่ หรือถ้าอย่างนั้นเราก็วางระเบิดไปเลยก็ได้ แล้วก็หาจังหวะหน่อย วางอีกสักที เราก็จะได้เป็น Bomberman แต่ต้องไปเช็คด้วยนะเพราะเผื่อตัวข้างหลังมาเราไปวางไม่ได้วางกับดักไว้ มันจะวิ่งขึ้นไปได้นะครับ อืมอย่างเลง เพราะตรงนี้ไม่ค่อยมีเสาผมก็เลยต้องเน้นทางนี้ก่อน อันนี้ก็จะเป็นระเบิดอยู่ ผมจะเปลี่ยนแล้วกันนะถ้างั้นจุดนี้ผมจะเป็นเพิ่มพลังโจมตีธาตุไปเลยแล้วกันกับดักคงไม่ต้องแล้วแหละ กับดักมาไว้อันนี้แทน ก่อนชั่วคราว แต่ก็ต้องมีเผื่อไว้ก่อนนะครับเผื่อเคสที่ว่า มันมากระทันหัน
大丈夫。
ตอนนี้เราวางอยู่เก้าอันนะครับ เราสามารถวางเพิ่มได้อีกนะ แต่จริงเราวางอีกเพิ่ม เราเป็นวางธาตุไฟก็ได้หรือเปล่า เพราะไฟจะยิงไกลและยิงแรงที่สุดนะ แล้วเรามาฟางอันนี้เป็นน้ำแข็งไว้หน่อยแล้วกัน สโลว์ แล้วก็วางกับดักไฟ ระเบิดบุ้ม เนี่ยสิบเอ็ดอยู่ เราก็ต้องพยายามเก็บไว้ที่สิบเอ็ดเพื่อเราวางระเบิดเล่นได้นะครับ คราวนี้ก็จะเป็นศัตรูที่เป็นตัวนี้น่าหน้าโหดสุดคือ Rune Hunter จะวิ่งค่อนข้างเร็วนะครับ ส่วนนี้ต้องใช้ไฟสู้ เพราะงั้นเราต้องเน้นไฟใช่ไหมไฮโดรน้ำแข็งน้ำไม่จำเป็นนะ ถ้าดูจากทั้งหมดพลังโจมตีของสายฟ้าเพิ่มขึ้นกับติดสถานะพิเศษ มี stat ผมเอาเป็น stat แล้วกันนะ
いつに。
แล้วกดเริ่มต้นเลย ซึ่งเราต้องดูว่าครับไอตัว Rune Guard วิ่งมาทางไหน นี่ไงมาทางนี้จริงด้วย ถ้าเดินมาทางนี้มากผมต้องเน้นทางนี้ แล้วก็ ป้ายน้ำใส่นะครับ ให้มันเปียกชุ่มไว้ก่อน อือหือไงเราทีเดียวบึ้ม ข้างบนเราเป็นไงบ้างเราขึ้นไปเช็ค แต่จริงๆเป็นเรามีเสาไฟสองอันเราแทบไม่ต้องห่วงเลยเลย เราน่าจะห่วงแค่ Rune Guard เพราะมันจะวิ่งเร็วเกิน นี่ฮะเปียกชุ่มมันก็จะติดแช่แข็งให้รอเวลาได้อยู่ นี่เราต้องเลือกทุกครั้งนะระวัง นี่พอเราได้บัฟ อ่าระเบิดนะมันถึงทีเดียวตาย ถ้าเกิดเป็นปกติจะไม่ตายนะครับผม เหลืออีกแปดตัวน่าจะมาจากข้างบนหมดแล้วใช่ไหม เพราะงั้นผมเอาระเบิดนี่ออกเป็นเป็นอันนี้แทนนะครับ เพราะการระเบิดผมไว้อันสุดท้ายก็พอหรือเปล่า โอเคไว้สุดท้าย Play safe และแน่นอนนะครับ เจอพวก Abyss Mage เราพยายามใช้ฝั่งตรงข้ามมาช่วยเจาะเกาะได้นะ แต่เราจะไม่สามารถทำ damage เลือดได้นะ แต่เราสามารถช่วยเจาะเกาะได้นั่นเองนะ ถ้าเราว่างพอเราก็มาวิ่งเจาะเกาะซะ น้ำแข็งก็ใช้ไฟนะครับ นี่เสร็จแล้วเราก็ไปตีตัวเลย นี่แล้วก็ปล่อยให้มันป้อมเรายิงจบเรียบร้อยอีกด่านด่านด่านที่หกไอ้ด่านที่สามแล้ว มีฟิเลตเราไม่สนครับเพราะเราจะไม่เอาแต้มเราจะเอาผ่าน เพิ่มกิจกรรมการสร้างเครื่องนี่ไม่ควรเลือกนะเพราะเราสร้างยังไงสิบห้ามเกินสิบสองเครื่องอยู่แล้วเพราะงั้นเรามาเพิ่มพลังโจมตีสายฟ้ากันดีกว่า มีนักวิ่งสองตัวนะนักวิ่งสองครับ Berserk กับถือขวานเนี่ยเป็นนักวิ่ง ส่วนนี้เป็น Abyss น้ำ Abyss น้ำต้องใช้น้ำแข็งนะครับ เนี่ยนักวิ่งมาทางนี้ โอ้มาสองด้านเลย ต้องดูว่าเราจะไปต้องใช้ไหม ฝั่งนู้นกันได้อยู่นะครับ เราก็ใช้น้ำช่วยสโลไว้ชโลมันไว้ แล้วก็มาสร้างกับระเบิด บึ้ม วิ่งป่ะวิ่งป่ะวิ่งผ่าน นี่ผ่านก็ต้องดับ มาเลยรอระเบิดอยู่แล้วนะครับ อ่ะอ่ะอ่ะหยุดก่อนเลย ตุ้ม ไปคู่ ข้างบนรอดไหม
行くよ。
โอเคยังไม่ผ่านนะเอ้ยไม่มีหลุดไปตัวนึง โอเคฟังเสียงเรารู้แล้วครับว่าร่วงไปแล้วหนึ่ง กับระเบิดเรายังไม่หายนั่นคือคำตอบครับ เหมือนเรามีเสามีกลุ่มฝั่งอะไรฝั่งหลัก ให้เป็นเสาให้ครบให้เยอะที่สุดนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็เรามาช่วยเสริมแทน ซึ่งตัวน้ำต้องใช้น้ำแข็งซึ่งใช้กันยูมันก็ช้าหน่อย มันก็ช่วยสโลว์เงี้ยแล้วแล้วก็ให้ป้อมยิงถ่วงเวลาไว้ได้นะ โอเคน่าจะผ่านแล้ว คราวนี้ก็มีนักวิ่งแล้วก็ตัวแข็งหนึ่งตัวนะครับอันนี้เพิ่มพลังโจมตีธาตุน้ำเพิ่มขึ้นต่อเมื่อศัตรูมีสถานะเปียกซึ่งผมไม่เน้นธาตุน้ำผมไปเน้นไฟครับก็คือเพิ่มพลังโจมตี ธาตุไฟให้แรงขึ้นเข้าอีก หรือเพิ่มระยะก็ได้นะแต่ผมเน้นแรงก่อนแล้วกัน ไป แล้วก็ที่สำคัญเราพยายามอย่าสร้างของเกินสิบสองนะผมเตือนอีกทีหนึ่งก่อนเพราะว่าถ้าเกิดเราสร้างเกินแล้วเรามาย่อยทีหลังอ่ะมันไม่นับนะครับผม ผม อย่าง flicker จริงๆก็เลือกได้นะ แต่บางทีมันเสี่ยงเกินไป ผมก็ไม่ค่อยแนะนำให้เลือกเท่าไหร่หรอกนะ เพราะงั้นเราถ้าเราเลือกไม่ไม่เสี่ยงเราก็เลือกอันนี้แทน เพิ่มความเร็วการโจมตีก็ได้นี่ ความเร็วโจมตีของสายฟ้าอันนี้น่าจะดีกว่า คราวนี้จะเป็นรูนตัวใหญ่แล้วนะ กับตัวใหญ่อย่างเดียวเลย เพราะงั้นอันนี้ ก็น่าห่วงนิดนึง แปะโป้งก่อน ตัวนี้น่าจะอึดกว่า พยายามป่วนให้ตัวใดตัวหนึ่งตายเร็วๆที่สุดก่อน อันนี้น่าจะเอาอยู่แล้วมั้ง โอเค ระเบิดแรงอยู่ สร้างระเบิดให้ท่าน บุ้ง เรียบร้อยครับ ฝั่งนู้นมีระเบิดผม เอ้ย ผมไม่ได้บัง ไม่ทันแล้ว ต้องไปป่วนข้างบนแทน โอเค ได้อยู่อีกสามตัวข้างบนหนึ่งสอง น่าจะข้างล่างอีกตัวหนึ่ง เรียบร้อย เรียบร้อยครับ ท้าทายแบบนี้นะครับ สำเร็จเรียบร้อยแล้ว เห็นไหม ได้แต้มอยู่พันยี่สิบห้านะครับ โดยที่ว่าเราไม่ต้องไปเพิ่ม Fearless ให้เยอะกว่านี้นะครับ นี่ครับ ก็คือนี่ก็จะเป็นทั้งหมดของ quest ที่ต้องทำนะ คือมันมี quest แค่อยากอยากความยากระดับเจ็ดแค่นั้นนะครับผม ที่เหลือก็จะเป็นจำนวน monster แค่นั้นเองนะ คะแนนเวทรวมที่ได้มาก็คือของที่เราได้มา เล่นไปเรื่อยๆ สักพักก็จะได้ของครบเองโดยที่ว่าไม่ต้องคิดอะไรมากนะ อันนี้ก็แค่อัปเกรดนะครับผม ก็จะเป็น quest ที่ไม่ค่อยยากนะ เพราะว่า อ่าเขาเรียกอะไร มันเน้นไปทางอุปกรณ์ในในเกมเลย มันไม่ได้เกี่ยวกับตัวละครที่เรามีว่าต้องตัวเก่งเหมือนที่ผมทำตอนแรกว่า เฮ้ย เราต้องมีตัวลมผลักลงไปได้นะ ช่วยได้ คือช่วงแรกจะเล่นยากหน่อยคือ อ่าเขาเรียกว่าเสาเราจะไม่ค่อยเก่งมากพอนะ แต่เมื่อเราเล่นไปสักพักแล้วเสาเราจะแบบโคตรโหดเลย ยิ่งถ้าเกิดอัพถึงสิบไปแล้วเนี่ย ก็จะเห็นผลชัดเจนนะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นอย่างที่บอกไว้นะครับ ก็คืออัพแค่เสาที่ผมบอกก็ได้เพื่อเร่งความเร็ว แล้วก็เล่นแค่เลเวลต้นๆ จะได้สามารถเลือกบวกแต้ม Fearless ได้นะครับผม จะได้แต้มได้เยอะขึ้น แล้วก็จะเล่นง่ายขึ้น แล้วเมื่อเราอัพที่ผมบอกอะเสาที่ผมใช้ก็จะเห็นนะ มีไฟน้ำแข็ง สายฟ้า แล้วก็ไอ้ Mystic แล้วก็ อ่า ไอ้นี่นะกับระเบิด ก็จะเป็นทำให้อ่าเขาเรียกอะไรอะแค่นี้ combo ก็เกินพอที่จะสามารถเล่นด่านเจ็ดได้ผ่านอย่างง่ายนะผมเล่นให้ดูแล้วไงว่าเออวิธีผมก็วางแบบนี้นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับด่านความยากเลเวลเจ็ดนะครับส่วนแต่ส่วนมันจะมีความยากระดับแบบ สามจุดศูนย์ นั่นคือโหมดพิเศษ ซึ่งไม่จริงไม่จำเป็นต้องเล่นก็ได้นะครับ มันจะเป็นการเล่นแบบ สิบ ขั้น แล้วก็ได้แต้มที่ผมลองเล่นมาก็ได้พันนิดๆเหมือนกัน ก็ไม่ได้เยอะมากมาย เพราะว่า ผมเล่นยังไม่ถึงขั้นแบบ ศัตรูหนีไม่รอดนะครับ เอาละครับจริงๆมันจะมีเล่นแบบจับคู่ออนไลน์ด้วยครับผมก็สามารถเล่นได้มากสุดคือสองคนนั่นเองนะครับผมก็แต่จะมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือเราจะใช้แต้มในการวางเสาเท่ากันก็คือมีสิบสี่เสาเท่ากับว่า คนทั้งสองคนวางได้แค่สิบสี่เสาเท่าเดิมนะครับผมไม่สามารถวาง เยอะมากกว่านั้นได้นะเพราะว่าวางเยอะกว่านั้นได้คงโกงน่าดูนะครับผมแล้วก็มันจะมีวงสีแดงบนพื้นนะครับนั่นคือเสาของเพื่อนไม่ใช่เสาของเราเราจะไม่สามารถทำอะไรกับเสาเขาได้แล้วก็ การเล่นออนไลน์คู่กับคนอื่นก็คือเสา ความสามารถของเสาขึ้นอยู่กับเสาที่คนใดคนหนึ่งอัปเกรดไว้แล้วนะครับคือมันจะแยกแยกจากกันนะไม่ใช่ ดูจาก host อย่างนี้เป็นต้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเราถ้าเกิดยังไม่ได้อัพเสาเราสามารถ ให้เพื่อนที่อัพเสามาเยอะมาช่วยตั้งเสาให้เราแทนก็ได้นะแล้วเราก็มานั่ง เลือกตอนสุดท้ายอ่ะที่จบด่าน ถ้าเล่นสองคนมันก็จะเลือกได้สองอันนั่นเองนะครับก็ทำให้มี buff ที่ดีขึ้นในการเล่นนะครับผมอาจจะทำให้เล่นง่ายขึ้นเอาละครับหลังจากที่เราเล่นเสร็จเราผ่านทุก quest แล้วนะครับมันก็จะมีตลาดนัดเซียวนะครับผมซึ่งอันนี้ผมแลกหมดแล้วนะเพราะว่าที่ผ่านมานี่คือผมทำคลิปนี่ทำคลิปครั้งที่สองนะเพราะครั้งแรกเสียงมันเสียก็เลยต้องทำใหม่หมดตั้งแต่ต้นก็เลยไม่ได้แลกให้ดูนะครับซึ่งถ้าเกิดเราเคลียร์ quest ทั้งหมดเราก็จะแลกได้ทั้งตู้นั่นเองนะครับผมแล้วก็พร้อมกับแลกหกนามแห่งพลังนะครับผมก็เป็นตัวละครหกตัวซึ่งเคยทำไว้แล้วนะครับก็ผมหยิบหนิงกวงไปนั่นเองนะ ส่วนคนไหนชอบตัวไหนก็หยิบไปนะครับผม เอาละครับสำหรับคลิปนี้ถ้ามีข้อมูลข้อใดให้ข้อมูลผิดพลาดก็ต้องฝากขออภัยและฝากคอมเมนต์บอกว่าเดี๋ยวผมพลาดตรงข้อไหนไปบ้างนะครับผมเพราะบางทีผมอาจจะไม่เข้าใจในอุปกรณ์ชิ้นอื่นบางอันผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเห็นประโยชน์ผมเลยบอกว่ามันไร้ค่าแต่ทุกคนอาจจะมีวิธีการใช้เสาต่างกันนั่นเองนะก็ลองมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าเสาไหนดียังไงนะครับผมแต่อย่างที่บอกครับของผม ผมว่าแค่ไอ้ห้าอันที่ผมเลือกอะเพราะว่าน่าจะคอมโบอยู่แล้วล่ะครับผม และที่สำคัญครับสำหรับคลิปนี้ถ้าผู้ชมท่านใดถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยครับ สำหรับผู้ชมด้าน YouTube ส่วนผู้ชมท่านด้าน Facebook อย่าลืมกดถูกใจเพจและติดตามเพจไปด้วยนะครับผม แล้วเดี๋ยวไว้เจอใหม่กับคลิปหน้ากับเกมเค็มจริง อิมแพ็ค นะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย